ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคลิปนี้ก็จะเป็นงานเซ็ต2สลึงนะคะก็จะมีลวดลายนิดๆหน่อยๆนะคะลายเป็นงานลงยาบ้างนะคะแล้วก็เป็นลายธรรมดากันบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะวันนี้จัดมาให้ได้ชมกัน6เซตนะคะในส่วนของเซตแรกค่ะก็จะเป็นงาน ลงยาสีพาสเทลชมพูนะคะจับกันเข้าคู่ระหว่างสร้อยคอกับสร้อยข้อมือนะคะนี่ค่ะสร้อยข้อมือก็จะเป็น pink gold นะคะแล้วก็เป็นงานสไตล์ สองเส้นซ้อนกันนะคะนี่ค่ะ แล้วก็ห้อยจี้ ผีเสื้อลงยาชมพูขาวนะคะเข้าเซ็ตกันน่ารักมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะสร้อยข้อมือใส่สวยมากๆเลยค่ะสำหรับ แบบงานสไตล์2เส้นซ้อนนะคะเส้นนี้ข้อมือก็จะน้ำหนัก2สลึงแล้วก็สร้อยคอก็เช่นกันค่ะน้ำหนัก2สลึงเหมือนกันนะคะ สายเป็นลายเบนซ์ค่ะแล้วก็เป็นตุ้มตะกร้อนะคะแล้วก็ลงยานะคะ เก๋มากนะคะขายดีมากเลยค่ะสำหรับเซตนี้นะคะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูเซตถัดไปกันค่ะค่ะ2สลึงเซตถัดมานะคะเซตที่2ก็จะเป็นเน้นสีฟ้านะคะเป็นงานลงยาสีฟ้าสร้อยคอค่ะก็จะเป็นงานสายลายเบนนะคะมีตุ้มเงาเงาแต่งข้างด้านละ1ตุ้มค่ะแล้วก็เป็น ตุ้มตะกร้อแต่งด้านข้างนะคะลงยาสีฟ้าส่วนข้อมือนะคะก็จะแนะนำเป็นแบบว่าตุ้งติ้งลายกระเป๋าค่ะนี่ค่ะ สวยเก๋ดูหวานดูดีไปหมดนะคะสายนะคะก็จะเป็นลายโซ่นะคะแล้วก็สลับกับโซ่ฝรั่งนะคะห้อยเป็นแบบ ไล่ระดับกันนะคะแล้วก็ห้อยเป็นจี้กระเป๋าน่ารักน่ารักมา นี่ค่ะถ้าสนใจก็ แจ้งทักทายเข้ามากันได้เลยนะคะสำหรับเซตนี้ก็น้ำหนัก1บาทถ้วนค่ะสร้อยคอ2สลึงแล้วก็สร้อยข้อมือ2สลึงเช่นกันค่ะ ที่3ค่ะก็จะเป็นงาน2สลึงนะคะสร้อยข้อมือ2สลึงสร้อยคอ1สลึงนะคะงานลงยาเซตที่3แล้วนะคะสำหรับข้อมือค่ะก็จะเป็นสายลายเบนซ์นะคะแล้วก็แต่งด้วย เขาเรียกว่าลายหลอดนะคะหลอดทองตกแต่งเป็นแบบลวดลายสวยงามนะคะดูแบบสุโขทัยนิดๆลงยาสีขาวและแดงนะคะแล้วก็จับคู่กับสร้อยคอเส้นนี้ค่ะซึ่งแต่งด้วย เป็นงานปล้องเล็กๆนะคะลงยาขาวแดงเช่นกันตัวสายก็จะเป็นลวดลายเบนซ์ค่ะ นี่นะคะก็สามารถเข้าเซตกันได้เลยนะคะ ชุดนี้ นี่ค่ะ น่ารักน่ารักสวยๆนะคะ ช่วงนี้ก็ อย่าง2สลึงราคาช่วงนี้ก็จะประมาณ 26,000 นะคะรวมค่ากำเนิด บวกลบนิดหน่อยนะคะจริงๆแล้วราคาเราไม่ค่อยได้แจ้ง เวลาทำคลิปนะคะเพราะว่าราคาจะมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างที่เพื่อนๆได้ทราบกันนะคะว่าช่วงนี้ทองขึ้นกันนิดหน่อยนะคะแต่ว่าไม่ต้องห่วงค่ะยังไงถ้าทองขึ้น เราก็จะนำลายสวยๆมาให้ได้ชมกันอยู่ดีนะคะ อาหารตาอาหารใจกันค่ะเดี๋ยวเราไปชมเซตลวดลายธรรมดากันบ้างดีกว่าไม่ลงยากันบ้างดีกว่านะคะที่4ค่ะสำหรับสร้อยคอ2สลึงและสร้อยข้อมือ2สลึงสำหรับวันนี้นะคะก็จะเป็นงานลายสายเบนซ์นะคะแล้วก็ตัวนี้ไม่ลงยาและ3เซตแรกก็จะเป็นงานลงยามาให้ได้ชมกันนะคะตัวนี้เราไม่ลงยาดีกว่ามั่งดีกว่านะคะก็อันนี้จะเป็นสายเบนซ์คู่นะคะแล้วก็ตัวกลางเนี่ยก็คือเขาจะเชื่อมเอาไว้แบบนี้นะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเรา ซูมให้ดูใกล้ๆนิดหนึ่งนะคะก็คือจะมีการเชื่อมลูกบอล2ลูกกลางเนี่ยติดกันเลยนะคะเพื่อให้มันเป็นเส้นเดียวกันแล้วแต่ตัวสายเนี่ยเขาก็น่ารักมากนะคะคือทำให้แบบอิสระไว้นิดนึงนะคะเวลาเราจะขยับมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจะได้แบบว่าไม่ แข็งจนเกินไปนะคะแล้วก็ในส่วนของสายสร้อยค่ะก็เป็นลายเบนซ์นะคะแต่งตุ้มกลมเกลี้ยงด้านบนนะคะแล้วก็เป็นตุ้มตะกร้อด้านข้างอีกสัก2ชิ้นนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเซตที่5กันดีกว่าค่ะแป๊บเดียวนะคะก็มาถึงเซตที่5แล้วค่ะเซตที่5นะคะอันนี้ขอแบบว่าจัดให้มันดูแตกต่างกันเล็กน้อยนะคะในส่วนของตัวสร้อยนะคะก็จะเป็นลายที่แบบว่าเป็นซีตรองนิดๆนะคะก็คือจะคล้ายๆลายเบนซ์แต่ว่าความถี่ของการถักเนี่ยก็จะห่างกว่ากันนิดนึงแล้วก็ สร้อยจะมีความนิ่มกว่านิดนึงนะคะนิ่มกว่าก็คือมันจะย้วยตัวได้ง่ายกว่านะคะซึ่งอย่างที่เคยบอกไปในหลายๆคลิปว่าสร้อยที่สามารถกองตัวได้นะคะจะสามารถยืดหยุ่นได้มากกว่าแล้วก็จะแข็งแรงมากกว่านะคะแล้วก็ในส่วนของข้อมือเนี่ยก็จะแนะนำเป็นลายสายกระดูกมังกรนะคะซึ่งมันก็จะคล้ายกันกับซีตองแล้วก็ลายเบนด้วยนะคะแล้วก็ตัวเนี้ยคือแต่งตรงกลางเนี่ยให้ใกล้เคียงกันนะคะ สำหรับเซตนี้ก็เลยจัดมาเป็นเซตประมาณนี้ให้ได้ชมกันนะคะเซตนี้ก็จะอยู่ที่สร้อยคอ2สลึงแล้วก็สร้อยคอ2สลึงแล้วก็สร้อยข้อมือ2สลึงเช่นกันค่ะ นี่ค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ ไปดูกันเซตสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ วันนี้ก็เซตสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้ก็จะเป็น สร้อยสายลายเบนนะคะแล้วก็แต่งตุ้มด้านข้างแบบนี้นะคะ3เม็ดนะคะซึ่งแบบมาแรงจริงๆค่ะเส้นนี้นะคะเพิ่งเข้ามาเลยนะคะลายมาใหม่สดๆร้อนๆค่ะสร้อยข้อมือก็จะเป็นสายลายเบนนะคะแล้วก็แต่งตุ้มทั้งหมดข้างละ3เม็ดนะคะบนล่างนะคะดูน่ารักน่ารักสวยๆนะคะนี่ค่ะ เพื่อนๆก็บอกว่าเนี่ยเอาเซตสวยๆมาล่อหลอกตอนสุดท้ายทุกทีเลยนะคะก็ต้องให้เพื่อนๆอยู่ชมลายสวยๆแบบนี้ในท้ายๆเซตนี่แหละค่ะนะคะก็สมมุติว่าเพื่อนๆสนใจสินค้านะคะก็สามารถทักทายเข้ามาทางแฟนเพจได้นะคะ www.facebook.com นะคะ /สีโต๊ะกังนะคะ sritaokung นะคะแล้วก็ถ้าสนใจก็ถ้าชอบคลิปของเรานะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เอาไว้นะคะจะได้ไม่พลาดการรับชมลายสวยๆที่ทางร้านจะนำมาให้ได้ชมกันอย่างต่อเนื่องนะคะทุกทีที่มีลายสวยนะคะเราได้พบกันแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวพบกันในคลิปหน้าอีกนะคะกดไลค์เอาไว้เลยจ้าสวัสดีค่ะ